ความจริงวิกฤตประชาธิปไตยประเด็นที่ 7 การเมืองใหม่ ข้อเสนอที่ล้าหลังกลับไปปี 2475
ในการต่อสู้ทางความคิดกับการเมืองใหม่ต้องยืนยันหลักการสำคัญที่ตรงกันข้ามกับสิ่งที่การเมืองใหม่เสนออยู่ ต้องชี้ให้เห็นถึงอันตรายที่จะเกิดขึ้นจากความคิดที่ล้าหลังนี้ และไม่เพียงแค่ยันความคิดที่ล้าหลังนี้ไว้ แต่ควรทำให้ถึงขั้นที่คนส่วนใหญ่พร้อมจะเดินสวนทางกับแนวความคิดนี้ไปสู่ความก้าวหน้าและเป็นประชาธิปไตยอย่างแท้จริง
การเมืองใหม่เป็นสิ่งที่กลุ่มพันธมิตรได้เสนอขึ้นในระยะหลังๆ โดยเฉพาะช่วงหลังการเลือกตั้งทั่วไป 23 ธันวาคม 2550 ในระหว่างที่พยายามล้มล้างรัฐบาลสมัครสุนทรเวชและรัฐบาลสมชายวงศ์สวัสดิ์ กลุ่มพันธมิตรได้เสนอสิ่งที่เรียกว่าการเมืองใหม่ เป็นการเพิ่มเติมจากการล้มล้างรัฐบาลและปกป้องรัฐธรรมนูญปี 2550 การเมืองใหม่คืออะไร มีความหมายอย่างไร ต้องไปฟังที่แกนนำพันธมิตรพูด นายสนธิลิ้มทองกุล แกนนำคนสำคัญอธิบายว่า
การต่อสู้ของพันธมิตรไม่ได้มีเป้าหมายเพียงแค่ให้พันตำรวจโททักษิณชินวัตรติดคุกหรือรัฐบาลนายสมัครออกไป แต่ต้องเปลี่ยนแปลงบ้านเมืองและเอาประเทศคืนมา ทุกวันนี้การเมืองเก่ามีพรรคการเมืองเป็นเพียงบริษัทมีนายทุนทุกอย่างทำเพื่อตอบสนองนายทุนจนกลายเป็นแก๊งการเมืองและมีอันธพาลการเมือง ประชาธิปไตยเป็นแค่ประชาธิปไตย4วินาที คือมีค่าแค่ตอนเข้าคูหา ส่วนประชาชนก็กลายเป็นเพียงลูกจ้างบริษัท จ่ายเงินเพื่อให้เลือกตั้งให้ลงคะแนน องค์กรอิสระก็ถูกแทรกแซงด้วยอำนาจทุนแล้วก็อ้างว่าประชาชนเลือกตั้งเข้ามา การเมืองเก่าแบบนี้หากใครมีเงินหมื่นล้านก็ซื้อประเทศได้ อย่าว่าแต่ซื้อประเทศเลยล้มสถาบันก็ยังได้ ในขณะที่ทหารก็สามารถเข้ามาเปลี่ยนแปลงการเมืองได้โดยถูกต้องตามกฎหมาย หากเข้าเงื่อนไข4ประการคือ 1. สถาบันกษัตริย์ถูกหมิ่นพระบรมเดชานุภาพแล้วรัฐบาลไม่ทำอะไร 2. มีเจตนาที่จะโค่นล้มสถาบันกษัตริย์แล้วรัฐบาลปล่อยปละละเลย 3. มีการฉ้อราษฎร์บังหลวง 4. มีการยกอธิปไตยให้กับต่างชาติ หากเข้าหลักการทั้ง4ข้อ ทหารก็สามารถเข้ามาได้ทันที
ทางด้านพลตรีจำลองศรีเมืองแกนนำพันธมิตรอีกคนหนึ่งก็อธิบายว่า
คำที่พูดติดตลาดแล้วคือคำว่าการเมืองใหม่ ถ้าใครไม่พูดถึงการเมืองใหม่ถือว่าเชยสิ้นดี และการเมืองใหม่ไม่ใช่เรื่องยาก หลักสำคัญที่สุดคือต้องเป็นประชาธิปไตยอย่างแท้จริง คือกลุ่มอาชีพทุกกลุ่ม โดยเฉพาะอย่างยิ่งกลุ่มที่มีคนจำนวนมากๆต้องมีตัวแทนเข้าไปเป็นสว สส และรัฐมนตรี การเมืองใหม่ที่มีเหมือนกับการเมืองเก่าอยู่อย่างเดียวนั้นก็คือ การเมืองในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข แต่การเมืองใหม่ไม่ยึดติดในรูปแบบที่ว่าการเมืองในประชาธิปไตยต้องเลือกตั้งทั้ง 100% เพราะเลือกตั้งทั้งหมดนั้นเองถึงได้เกิดปัญหา
เนื้อหาสำคัญของการเมืองใหม่ ส่วนที่1ก็คือเรื่อง 70 ต่อ 30 ต่อมาเมื่อมีเสียงคัดค้านมากขึ้น ก็เปลี่ยนอัตราส่วนเป็น 50 ต่อ 50 แต่โดยสาระแล้วได้ความว่าให้มีสมาชิกวุฒิสภามาจากสาขาอาชีพ และให้มีสภาผู้แทนราษฎรที่มาจากการเลือกตั้งเพียงครึ่งหนึ่ง อีกครึ่งหนึ่งให้มาจากการสรรหาจากสาขาอาชีพ ส่วนที่2คือเสนอให้มีการบัญญัติไว้ในรัฐธรรมนูญ ถึงเงื่อนไขและเหตุผลที่จะให้ทหารเข้าแทรกแซง จัดการกับการเมืองและรัฐบาลเพื่อแก้ไขปัญหาการเมืองได้
จะเห็นได้ว่าข้อเสนอของกลุ่มพันธมิตรที่ป่าวร้องเปาเปาจากทำเนียบรัฐบาลและสนามบินสุวรรณภูมิที่พวกเขายึดไว้มีลักษณะได้คืบเอาศอกได้ศอกเอาวาแท้ๆรัฐธรรมนูญปี 2550 ที่พวกเขาปกป้องก็แย่เต็มทีแล้วการเมืองใหม่ยิ่งแย่หนักเข้าไปอีก ประเด็นแรกข้อเสนอ 70 ต่อ 30 หรือ 50 ต่อ 50 จะพบว่าเป็นการลดอำนาจประชาชนอย่างร้ายแรง การลดจำนวนผู้ที่มาจากการเลือกตั้งในสภาผู้แทนราษฎรก็คือการลดอำนาจที่มาจากประชาชนนั่นเอง เพราะผู้ที่มาจากการเลือกตั้งของประชาชนจะกลายเป็นเสียงส่วนน้อยในรัฐสภา เสียงส่วนใหญ่ประกอบด้วยผู้ที่มาจากสาขาอาชีพซึ่งไม่ได้มาจากการเลือกตั้ง กับสวที่มาจากสาขาอาชีพซึ่งก็ไม่ได้มาจากการเลือกตั้งของประชาชนด้วย เท่ากับเอาอำนาจจากประชาชนไปไว้ในมือของผู้ที่ไม่ได้มาจากการเลือกตั้งนั่นเอง
การเลือกตั้งจะกลายเป็นเรื่องทำกันพอเป็นพิธีไม่มีความหมายอะไร
กลุ่มพันธมิตรยังได้เสนอว่าผู้แทนที่มาจากการเลือกตั้งไม่จำเป็นต้องสังกัดพรรคการเมือง อันนี้จะยิ่งเป็นการซ้ำเติมเรื่องการทำลายพรรคการเมืองและบทบาทของพรรคการเมืองที่ในรัฐธรรมนูญส่วนอื่นก็มีอยู่แล้ว รวมทั้งกฎหมายว่าด้วยการยุบพรรคและการที่สสเป็นอิสระจากมติในพรรคในการลงคะแนนเสียงต่างๆเหล่านี้เป็นต้น การเมืองใหม่เป็นการลดอำนาจของประชาชนทำลายความหมายของการเลือกตั้งและทำลายระบบพรรคการเมือง ที่ว่าทำลายระบบการเมืองและพรรคการเมืองนั้นผู้เดือดร้อนไม่ใช่พรรคการเมือง ผู้เดือดร้อนแท้จริงคือประชาชน เพราะในระบอบประชาธิปไตยระบบรัฐสภานั้นพรรคการเมืองเป็นสิ่งที่ต้องมีและพัฒนาควบคู่ไปกับประชาธิปไตย พรรคการเมืองเป็นองค์กรที่เป็นที่รวบรวมของผู้ที่มีความคิดและอุดมการณ์ในการแก้ปัญหาหรือพัฒนาประเทศใกล้เคียงกันมาอยู่รวมกัน มาสร้างมาพัฒนานโยบายขึ้น เสร็จแล้วก็เสนอนโยบายเหล่านั้นต่อประชาชนให้ประชาชนช่วยแนะนำและให้ประชาชนสนับสนุนโดยผ่านการเลือกตั้งทั่วไป
ระบบพรรคการเมืองที่มีอยู่ควบคู่กับระบอบประชาธิปไตย ทำให้ประชาชนสามารถกำหนดความเป็นไปของบ้านเมือง กำหนดชีวิตความเป็นอยู่ของตนเอง โดยใช้พรรคการเมือง และระบบพรรคการเมือง ผ่านช่องทางการเลือกตั้ง แต่การเมืองใหม่ ได้เสนอให้ทำลายสิ่งเหล่านี้ทั้งหมด ที่ผ่านมากลุ่มพันธมิตรได้เคลื่อนไหวล้มรัฐบาลตั้งแต่รัฐบาลทักษิณ โดยเรียกร้องให้ทหารเข้ามาจัดการกับการเมือง ในที่สุด ทหารก็รัฐประหารยึดอำนาจ แล้วผู้ยึดอำนาจก็ร่างรัฐธรรมนูญ กำหนดกติกาในการปกครองบ้านเมือง แต่แค่นั้นดูเหมือนกลุ่มพันธมิตรยังไม่พอใจ เห็นว่ายังไม่เกิดเป็นความยั่งยืนที่ทหารจะเข้ามาแทรกแซงจัดการกับการเมือง
ในระหว่างที่กลุ่มพันธมิตรพยายามล้มรัฐบาลสมัครและรัฐบาลสมชาย ผู้นำกองทัพได้ปล่อยเกียร์ว่างแม้ได้รับคำสั่งตามกฎหมายแล้วก็ไม่ทำอะไร อ้างว่าต้องเป็นกลาง จนทำให้เกิดการกระทำที่ผิดกฎหมายและเสียหายต่อประเทศอย่างร้ายแรง ผู้นำเหล่าทัพถึงกับบีบให้นายกรัฐมนตรีลาออกและต่อมาเสนอให้ยุบสภาแต่ก็ยังไม่มีผลซ้ำยังถูกคัดค้านและวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักจากผู้รักประชาธิปไตย ขณะนั้นมีข่าวหนาหูว่าผู้นำเหล่าทัพบางคนพยายามจะยึดอำนาจแต่ก็ไม่กล้าเพราะรู้ว่ายึดแล้วจะต้องตกที่นั่งลำบาก และประชาชนประสานเสียงต่อต้านรัฐประหารอย่างหนักแน่น กลุ่มพันธมิตรจึงได้เสนอว่าให้กำหนดไว้เป็นเนื้อหาในรัฐธรรมนูญ คือกำหนดเงื่อนไขว่าอย่างไรจึงจะให้ทหารเข้ามาแทรกแซงการเมือง เข้ามาจัดการกับการเมืองได้ นั่นหมายถึงกำหนดเงื่อนไขไว้ในรัฐธรรมนูญให้ทหารเข้ามาเป็นใหญ่ มีอำนาจเหนือฝ่ายการเมือง เหนือฝ่ายประชาชน โดยไม่ต้องยึดอำนาจให้เสียเวลา เสียกำลัง หรือเสี่ยงต่อการคัดค้านต่อต้านแต่อย่างไร แต่เมื่อไม่มีกติกาอย่างนั้น ทั้งกลุ่มพันธมิตรและผู้นำเหล่าทัพจึงต้องทั้งรอและเร่งรัดให้กลไกรัฐธรรมนูญจัดการกับรัฐบาลในขณะนั้นด้วยความกระวนกระวาย
ข้อเสนอแบบนี้มาจากการที่บางคนเห็นว่า เมืองไทยมีการยึดอำนาจกันอยู่เรื่อยๆ เพราะมีความไม่ลงตัวระหว่างบทบาทของทหารกับบทบาทของรัฐบาลที่มาจากการเลือกตั้ง เพราะฉะนั้นเพื่อหาทางออกที่ประนีประนอม จึงกำหนดเงื่อนไขเสียเลยว่า ถ้ามีการทุจริตมากๆ หรือมีวิกฤตทางการเมือง หรือมีปัญหาที่เป็นภัยต่อความมั่นคง ก็ให้ทหารเข้ามาแทรกแซงการเมืองได้ โดยชอบด้วยรัฐธรรมนูญ
ความคิดอย่างนี้เป็นแนวคิดที่ล้าหลัง เป็นเผด็จการ ไม่สอดคล้องกับอารยประเทศ และไม่เป็นที่ยอมรับของสังคมโลกเลย เพราะหลักการประชาธิปไตยที่สำคัญที่สุดอย่างหนึ่ง คือรัฐบาลพลเรือนที่มาจากการเลือกตั้ง มีอำนาจเหนือกองทัพในทุกสภาวะ ไม่ว่าจะมีปัญหาวิกฤต ปัญหาทุจริตคอร์รัปชันมาก หรือมีปัญหาที่เป็นภัยต่อความมั่นคง หรือแม้ว่าประเทศกำลังอยู่ในภาวะสงครามก็ไม่มีเหตุผลชอบธรรมใดๆ ที่ทหารจะเข้ามาแทรกแซงทางการเมือง หรือมีอำนาจเหนือรัฐบาลพลเรือนที่มาจากการเลือกตั้ง หากรัฐบาลเป็นปัญหา ก็ให้ประชาชนจัดการกับรัฐบาลตามวิถีทางในระบอบประชาธิปไตย ในทางตรงกันข้าม ต้องยืนยันที่จะให้รัฐบาลพลเรือนที่มาจากการเลือกตั้ง มีอำนาจเหนือกองทัพในทุกกรณี ทุกสภาวะ ยิ่งในภาวะสงคราม ยิ่งต้องให้รัฐบาลพลเรือนที่มาจากการเลือกตั้งในรัฐสภา มีอำนาจเหนือกองทัพ เพราะไม่ควรจะปล่อยให้ผู้นำกองทัพเป็นผู้ตัดสินใจว่าจะทำสงครามกับใครอย่างไร เพราะพวกเขาไม่ได้มาจากประชาชน ผู้นำกองทัพอาจจะกระหายสงคราม อาจจะทำเพื่อค้าอาวุธ ถ้ากำหนดให้กองทัพมีบทบาทเหนือรัฐบาลพลเรือนที่มาจากการเลือกตั้งโดยที่ประชาชนตรวจสอบ คัดค้าน ทัดทานไม่ได้ ก็จะนำประเทศไปสู่ความเสียหายอย่างร้ายแรง
เมื่อดูจากเนื้อหาสาระสำคัญทั้งหมดแล้ว เห็นได้ชัดเจนว่า การเมืองใหม่เป็นสิ่งที่ล้าหลังอย่างยิ่ง ไม่สอดคล้องและสวนทางกับพัฒนาการของโลกและประเทศไทย ที่ว่าสวนทางกับพัฒนาการของโลก คือโลกกำลังพัฒนาไปในทิศทางที่ส่งเสริมให้มีประชาธิปไตยมากขึ้น ให้ระบอบประชาธิปไตยมีความมั่นคงมากขึ้น แม้แต่ประเทศที่ไม่ได้ปกครองด้วยระบอบประชาธิปไตย ก็ยังหันมาให้ความสนใจ ส่งเสริมให้ประชาชนมีสิทธิเสรีภาพ มีส่วนร่วมในการปกครองมากขึ้น ในส่วนของประเทศไทยเอง ก็มีพัฒนาประชาธิปไตยมาไกลพอสมควร เราเพิ่งผ่านพ้นการมีรัฐธรรมนูญฉบับประชาชน และผ่านกระบวนการเรียนรู้เกี่ยวกับการเลือกตั้ง พรรคการเมือง ระบบพรรคการเมืองมาเมื่อไม่กี่ปีมานี้เอง ใครต่อใครก็เห็นศักยภาพในการพัฒนาของประเทศไทยกันทั้งนั้น เพราะฉะนั้นจึงพูดได้ว่า การเมืองใหม่เป็นสิ่งที่ไม่สอดคล้องและสวนทางกับพัฒนาการของโลกและของประเทศไทย
ถามว่าประชาชนจะทำอย่างไรกับการเมืองใหม่ ก็ต้องยืนยันคัดค้านไม่เห็นด้วย ต้องคัดค้านและต่อสู้ทางความคิดกับการเมืองใหม่ นั่นคือต้องร่วมกันชี้ให้เห็นว่าสิ่งที่เรียกว่าการเมืองใหม่ แท้จริงไม่ใช่เรื่องใหม่ แต่เป็นการเมืองที่ล้าหลังที่จะนำความเสียหายอย่างร้ายแรงมาสู่ประเทศ ในการต่อสู้ทางความคิดกับการเมืองใหม่ ต้องยืนยันหลักการสำคัญที่ตรงกันข้ามกับสิ่งที่การเมืองใหม่เสนอ ต้องชี้ให้เห็นถึงอันตรายที่จะเกิดขึ้นจากแนวความคิดที่ล้าหลังนี้ และไม่เพียงแค่ยันความคิดที่ล้าหลังนี้ไว้ แต่ควรทำให้ถึงขั้นที่คนส่วนใหญ่พร้อมจะเดินสวนทางกับแนวคิดนี้ไปสู่ความก้าวหน้าและเป็นประชาธิปไตยอย่างแท้จริง
ประชาชนผู้รักประชาธิปไตย ยังต้องช่วยกันพัฒนาความรู้ความเข้าใจ เกี่ยวกับการเมืองที่ดีของประชาชน ประชาธิปไตยที่ประชาชนต้องการนั้นเป็นอย่างไร มีหลักการที่สำคัญอย่างไร จะทำอย่างไร ที่จะทำให้หลักการสำคัญนั้นเป็นที่รับรู้เข้าใจยอมรับและได้รับการปลูกฝังอยู่ในความคิดของประชาชนทั่วประเทศ รวมทั้ง ก็ต้องมาช่วยกันคิดว่าทำอย่างไรความคิดที่เป็นหลักการสำคัญของประชาธิปไตย ซึ่งเป็นความคิดที่ก้าวหน้าสร้างสรรค์หรือใหม่จริง จึงจะเป็นที่ยอมรับและได้รับการนำมาใช้ในประเทศเราได้จริง